ขั้นตอนการใช้งานระบบรวมขนส่งออนไลน์ ShipHub 1. ขั้นตอนการสมัครการใช้งาน กรอกข้อมูล ชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ กดปุ่มขอรหัส OTP และกรอกรหัส OTP กรอกอีเมล และสร้างรหัสผ่าน เพื่อใช้เข้าสู่ระบบในครั้งถัดไป 2. ยืนยันตัวตนผ่านระบบด้วยบัตรประชาชน กรอกข้อมูล ชื่อ นามสกุล เลขบัตรประชาชน อัปโหลดรูปบัตรประชาชน พร้อมรูปถ่ายตัวเองคู่บัตรประชาชน กดยืนยัน และยืนยันบัญชีธนาคาร สำหรับบริการเก็บเงินปลายทาง COD กรอกข้อมูลธนาคาร และอัปโหลดรูปหน้าสมุดบัญชีธนาคาร 3. วิธีเติมเงินเข้าระบบ 1. เติมเงินผ่าน QR Code ใส่จำนวนเงินและกดยืนยัน ระบบจะแสดง QR Code ให้ชำระเงิน 2. โอนผ่านบัญชีธนาคาร โอนเงินที่ต้องการเข้าบัญชีที่แสดง กรอกรายละเอียดการโอน และแนบรูปหลักฐาน กดยืนยัน 4. สร้างรายการส่งของ ฟังก์ชันช่วยค้นหาเขตที่อยู่จากรหัสไปรษณีย์ ฟังก์ชันช่วยแยกที่อยู่ ช่วยเพิ่มความรวดเร็วในการกรอกข้อมูล ฟังก์ชันรายการพัสดุโดยไฟล์ Excel ช่วยสร้างรายการส่งของครั้งละหลายรายการ สามารถดาวน์โหลดเทมเพลตได้จากปุ่มด้านข้าง 5. เลือกขนส่งที่ต้องการใช้บริการ ใช้ได้ทุกขนส่งที่มีในระบบ สามารถเปรียบเทียบราคาค่าส่งแต่ละขนส่งได้ทันที 6. ออกเลขพัสดุได้ทันที เลือกรายการที่ต้องการปริ้นสามารถปริ้นใบปะหน้าได้เลย ระบบรองรับการพิมพ์หลายขนาด 7. เรียกรถขนส่งเข้ารับถึงที่ และส่งมอบพัสดุให้กับขนส่งที่เลือกใช้งาน สามารถตรวจสอบราคาค่าส่งพัสดุแต่ละชิ้นได้ที่หน้ารายงานการส่งของ มีแอดมินดูแลช่วยเหลือ และแก้ไขปัญหาการใช้งานตลอด 24 ชั่วโมง